ใช่คนกินหัวโนนะ
เอาใจเย็นเด้อ
เอาละครับมารับชมกันต่อครับผม อยู่กับสาวนุ่นดัมซิ่ง
นุ่นยังขนาดนุ่นเห็นป้ายนุ่นยังรู้เลยว่าร้านอยู่ตรงไหน
ฮะอะไร
ที่เราไปซื้อ เคยไปกินไหม ที่ว่ามันโอเคอยู่ จีกินน้ำบอ
เดี๋ยวคลิปนี้นะครับน้องนุ่น จะทำความรู้จักกับไม้กันสั่นนะครับหรือว่ากิมบอลนะครับชื่อภาษาการเมือง
เองเขาดูเรื่องอยากให้ซื้อเลยอ่ะ
สากลซะหน่อยนี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้
แล้วมันมีชาร์จแบตในตัวด้วย ดูดมันจะชาร์จแบตเครื่องที่เรา ไลฟ์อยู่ ดูดเข้าสู่เครื่องนี้ จริง
เอาวุ้นเส้นถือ
โอเคค่ะคลิปนี
ไม่ไงถือ้
ก็ให้น้องกินข้าวก่อน
เดี๋ยวจะให้วุ้นเส้นถือให้ผมด้วย
ไม่สะดวกโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ เอาเดี๋ยวตี๋เล็กจะมา
เอามาเทียบกันมา
มันเห็ดหยังบ่ได้ยังคนละอย่างกันหนอ
เป็นอย่างคือเห็นอย่างบ่ได้
ของหนูมันหมุนไม่ได้หรอมั้ง
นอกของนุ่นหมุนไม่ได้
ถ้าเชื่อมต่อมันน่าจะหมุนได้นะ
ไม่ได้มันเป็นคนละอย่างมันโยงคนละอย่าง
มันต้องเปิดก่อน
เสื้อวุ่นมันคนละอย่างกันเออ
บอก นี่ทำแบบนี้ ใส่โทรศัพท์เข้าไป
มันมีบุอ่ะ เตียงคอยดูเด้อ
แล้วเราก็ทำให้มัน balance กัน
มาดูตี๋เล็กจะรีวิว
balance แล้ว
ให้น้องนุ่นดู
ส่วนตัวนี้แช่ไว้
บสิโฆษณาแบดเบิร์ด
เฮ้ย เฮ้ย แบตเบิร์ด
ตีทุเรศเด้อ
เออว่าแบตเบิร์ด
อับอาย
มันต้องชาร์จแบตด้วยใช่ไหม
เยอะ
ใช่ต้องชาร์จแบต
เยอะตี เห็นมันหมุนไหม
แบตเบิร์ด
<laughs>
โอกาสจะโชว์หน่อยนี่แบตหมดเอาไปยัง
อุ้ยอับอาย
มีแบตสำรอง
ซื้อมาตั้ง 2,000นะ
มีแบตสำรองอยู่
2,800แต่ว่าอยู่ในที่ว่ามันโพสต์ขายในเพจน่ะ 3,000 กว่าเลยนะ แต่นี่พี่สั่งใน Lazada ตีมันอยากได้มาก ไปดูเขาแบบโฆษณาจนอะ แต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะแต่ตัวนี้นะมันชาร์จนี่แหละพี่งงว่าตัวนี้ของนุ่นกับของตีมันเหมือนกัน
มันน่าจะเหมือนกันนะมั้ง
แต่ว่ามันชาร์จอะไรมันมีหน้าที่อะไรเนาะ
หนูยังไม่ได้ชาร์จไงตั้งแต่เอามา
อันนี้ก็ ตัวนี้ก็นานแล้วดิ นานแล้วที่ไม่ได้
ไม่ได้ชาร์จ
ชาร์จ
ทำไมมันร้อง พี่ว่าเขาทำรสชาติแซ่บมากเลย
หนูไปกินในเมืองอ่ะอร่อยเหมือนกัน
เหรอแต่ว่าไอ้นี่มันมีแต่เส้นเกินอ่ะไม่ได้มีกุ้งมีกึ้งอะไรนอ ลูกเขาตื่นอ่ะ พี่โมโหโมโหเวลามันร้องเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเจนั่นก็ตื่น
มันเป็นไร
ยังก่อน
เดี๋ยวลูกเจนั่นตื่น ได้ปะ
ไหน
ตรึดนั่นนั่นแล้วแล้วเออเห็นไหม เนี่ย
ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธ นี่เราจะควบคุมตรงนี้ได้เลย ควบคุมได้ทุกอย่าง
ไม่ใช่เซลล์ขายกล้องนะคะ <laughs> ไม่ใช่
แต่ตอนนี้มันก็จะ นี่ เล่นเหมือนเราเล่นเกมเลย
ดีอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเราไม่ต้องไอ้นี่เลยเวลาเราวิ่งมันก็อยู่ของมัน เราวิ่งไปมันก็ไอ้นี่เองของมันการสะเทือนน่ะ เราก็หมุนหมุน
ถ้าเราอยากจะล็อกก็ได้กด2 ครั้ง ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดมีหลายโหมดอยู่
ถ้าเราหมุนอ้อมล่ะตีตีลองหมุนอ้อมสิ ให้กล้องมันหมุนอ้อมเวลาเราถ่ายอยู่เออเนี่ยนู่นดูมันจะหมุนตื้อเราอยากได้ภาพอ้อมอ่ะแล้วก็หมุนนี่เห็นไหม
เราก็ยืนอยู่เฉย
ใช่เออแล้วก็ทำอย่างนี้
เอฟซีมันไทยอีกซะเนาะบักผากมั้งนี่ ไปกวนแต่เขาอยู่นั่นก็จะว่าอีกละ
เขากินก็ว่าได้กิน
ไม่ตื่นหรอก นอนสบาย
บอกมาหอนยำไหนเสียงดังยำนั้นนึกว่าเป็นตามากเลย ไปแล้วสาวนุ่นกระโดดแล้วไปดูหลาน เขาลงก่อนอะ เนี่ย โอเคค่ะ
เรียบร้อยครับแบตมันหมด
อยากได้อยากได้
หวายเพลงสิ แบตหมดครับ
เยนัน
ก็คือตัวนี้เนี่ยของ FC ส่งมาให้น้องนุ่น
เองทำอะไรลูกเองทำไมหน้าลูกเองมันบวมข้างหนึ่งอย่างนั้นวะ
นี่นุ่นอร่อยไหมนุ่น
อร่อย
อร่อยอร่อย
ถ้ามารอบหลังอีกเอาอีกไหม
ก็ดี
ก็ดี
เออ
จริงๆร้านเนี่ย
เซลฟี่เนี่ยเซลฟี่เนี่ย
ร้านไม่ใหญ่นะ อ๋อเซลฟี่นะครับ
เอา อุ้ยอับอายเด้อ
เป็นยัง
คอยกดผิด เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม โอเค เอา
เป็นยังล่ะ
มาได้อะ
เอาเดี๋ยวให้น้องนุ่นกินเสร็จก่อนเรามาคุยกันต่อเมาส์กันต่อนะครับ ช่วงนี้เราจะเมาส์กันหลังไมค์นิดนึง เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เอาพี่รู้แล้ว